สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ เริ่มต้นวันจันทร์กับรถเด็ดๆฮอตๆอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้นี่สีสวยสดมากเลยนะ วันนี้ตั้งใจให้คุณลูกค้าดูเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะ ลูกค้าเอาเข้ามาขายนะที่โชว์รูมเราเป็นรถบ้านแท้ๆเลย รถสวยกิ๊บอย่างนี้เลยนะครับ เป็น Hilux Revo นะ เป็น Double Cab ตัว 2.4 ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุดนะ Prerunner ด้วยนะ รถสวยมาก สีเนี่ยเป็นสีหายากด้วยนะ สีแดงเราไม่ค่อยเห็นนะ ตัวนี้สีแดงสดเลยนะ สีแดงเป็นตัวโทนใหม่นะครับ ที่เขาทำตอน Minor Change เรียบร้อยนะ ปี 2018 เป็นต้นไปเนี่ยเขา Minor Change มา ตัวนี้ดูสวยงามมากเลย และที่สำคัญเป็นตัวท็อปนะ แต่งออกมาแบบสไตล์ Rocco เลย คืออยากเป็น Rocco แหละว่างั้นเถอะ แต่ว่าตัวนี้เป็น 2.4 ตัว G Prerunner นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มีอะไรดีกันบ้างนะ รถคันนี้เบื้องต้นเลยนะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะ เจ้าของเดียววิ่งน้อยมาก ผมบอกให้ก่อนเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในวิ่งเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว G เราจะได้เห็นเลยนะครับว่าหน้าตาเขาจะหล่อแบบนี้เลยนะ ไฟหน้านะครับเขาจะเป็นแบบ Projector Headlight นะ มี Daytime Running Light ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับ พร้อมกับตกแต่งแบบสี gloss black นะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียม สวยงาม กระจังหน้าก็เช่นกันนะ เป็นเล่นแบบ gloss black นะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียม โลโก้โตโยต้าบิ๊กบึ้มใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย ดูโดยรวมนะ ตัดกับสีแดงที่เป็นสีตัวถังเขานะครับ ผมดูว่าดูดุดูโหดมากเลยนะ อย่างแบบแต่งสไตล์ GR เลยแต่ดูแบบสวยงามมากนะครับ ที่สำคัญที่เมื่อกี้ผมบอกนะ เจ้าของเนี่ยเขาอยากแต่งเป็นแบบแนว Rocco นี่เขาติดการ์ดไว้ให้เลยเรียบร้อยนะ จริงๆ body 2.4G เนี่ยจะไม่มีการ์ดข้างอย่างนี้นะ อันนี้เขาติดมาเพิ่มเติมให้ ก็เรียกว่าดูแล้วแบบสไตล์โหดขึ้นนะ เป็นแบบ Rocco ล้อแม็กนะ ล้อแม็กเป็นแบบ 17 นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กแบบมาจากโรงงานเลย อันนี้สวยงามนะ ยางก็ยังสภาพใหม่ตุ้มๆเนี่ยผมให้ดูดอกยางเลยนะครับ ตุ้มๆอย่างนี้เลย ดอกยางลึกสวยงามนะครับ คือเรียกว่าเป็นรถบ้านจริงๆ เพราะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ก็จะตกใจนะ ด้านข้างเนี่ยด้วยความที่เป็น Prerunner มีราวบันไดนะ อันนี้ไว้เหยียบขึ้นนะ เป็นรถยกสูงนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมบอกอยากเป็น Rocco มากก็เลยใส่ Rocco ไปเลยนะ ไม่มีโลโก้ Prerunner ตัวนี้ดูแล้วดูข้างนอกก็ดูอย่างกับ Rocco เลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่าไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะ สวยงามแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีไฟเบรกตรงกลางตรงนี้ชัดเจนนะ เนื่องจากเป็นตัว G ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วย กันชนท้ายนะครับมาจากโรงงานแบบนี้เลยสวยๆเนี่ยสภาพกิ๊บแบบนี้เลยนะ อยากให้ดูนี่ยางอะไหล่เนี่ยเส้นยังมีอยู่เลยนะ แสดงว่าไม่เคย เอาลงพื้นเลยนะ คือรถคันนี้สดจริงนะ อยากจะบอกว่าสดมากนะครับ ส่วนด้านหลังนะ ตัวนี้ก็จะมีฝาท้ายนะ ใส่โครเมียมเรียบร้อยนี่เป็น liner ของ Toyota Liner มาแบบนี้เลยนะครับ คือเสน่ห์ของรถ4ประตูนะเบาะหลังนั่งได้แล้ว ด้านหลังก็ยังขนของได้อีก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน กุญแจตัวนี้ตัว G นะ ตัว G ก็ยังเป็นกุญแจแบบรีโมทอยู่ ถ้าเป็นเครื่อง 2008 เขาจะได้เป็นแบบ smart key แต่ 2004 นี่ยังเป็นรีโมทแบบกดต้องใช้กดเอานะครับ นี่ข้างในอยากให้ดูก่อนเลย รถคันนี้เป็นปี 2018 นะ คือเรียกว่ารถประมาณสัก 4 ปีกว่านะที่เรียกว่าประมาณสัก 4 ปีกว่า 4 ปีกว่า แต่ดูสภาพอยากให้ดูจริงๆนะว่าสภาพสวยกิ๊บอย่างนี้เลย เบาะที่เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ สภาพกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆแบบนี้แล้วที่สำคัญเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ตัวท็อปนะตัว G ได้เบาะไฟฟ้ามาด้วย อันนี้ดีมากนะครับ ขึ้นมาดูกันนะ ภายในนี่จะออกแบบแนวสปอร์ตนะ เพราะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ หน้าจอสวยนะ มีโลโก้ Hilux อย่างนี้นะครับกับเลขไมล์57,000นะครับ โอ้โห เลขไมล์57,000นะ รถตีไปประมาณ 4 ปีกว่า 4 ปีกว่าวิ่ง 50,000 ก็คือปีหนึ่งหมื่นกว่าโลอะน้อยมาก อันนี้สุดจริงนะ รถปี 2018 ก็จริงแต่วิ่งปีละหมื่นกว่าโล ตัวนี้เลขไมล์แท้นะครับ สามารถตรวจสอบที่ศูนย์บริการได้เลยนะ อันนี้ผมการันตีเลยเพราะเป็นเจ้าของเดียวด้วยนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว G นะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเนี่ย trim ตกแต่งเขาจะเป็นโทนสีดำนะไอ้นี่สีดำสวยงามนะครับ แล้วก็มีเล่นด้วยลายเรียกว่าเป็นพลาสติกพ่นด้วยสีเงินนะ ตัดกับโครเมียมอย่างนี้ ผมว่าดูดีมากนะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลายแบบ piano black gloss black นะครับ ดูสวยงามเลยนะ จอตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว G นะ มี Navigator มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้มี Navigator จากโรงงานมาให้เรียบร้อยเลย อันนี้เรียกว่าสะดวกสบายมากนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมต่อนะ แล้วก็ระบบ Audio นี่ครับก็จะเป็นแบบ AM FM เล่นได้ปกตินะ มีบลูทูธเชื่อมต่อได้นะครับ อันนี้เรียกว่าจัดเต็มมาเรียบร้อยเลยนะ จอก็ดูสวยงามนะครับ พร้อมกับตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปที่ผมบอกนะ มีกล้องถอยให้ด้วย อันนี้กล้องถอยก็จะเป็นกล้องถอย คือผมว่ากราฟิกเขาดีนะ แล้วก็มีเส้นช่วยกะระยะถอยให้ด้วยอีก อันนี้สะดวกสบายมากนะครับ ก็สมเป็นตัวท็อปจริงๆนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะ อันนี้ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะฮะตัว G แบบ one zone นะครับ ก็กด auto อย่างเดียวนะ หรือเราจะสามารถปรับอุณหภูมิก็ได้ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ตัวท็อปอย่างกับเหมือนของ Fortuner เลย ออปชันมาเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะมีนี่ผมให้ดูก่อน power outlet ให้ 2 ตำแหน่งเลยนะ ทั้งคนขับทั้งคนนั่งเลยนะครับ พร้อมกับตรงนี้นะครับ มีช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX ให้ด้วย อันนี้ค่อนข้างครบเลยนะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นที่วางของนะ อันนี้วางโทรศัพท์ได้สะดวกสบาย ส่วนตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นตัวเกียร์ manual นะครับ ไม่ใช่เป็นเกียร์ auto นะ แต่เป็น manual แต่ถือว่าผมบอกให้เลยว่าเป็น manual ตัวใหม่เลย เพราะใช้เกียร์แบบ 6 speed นะ อันนี้ shift ดีมากเนี่ยผมลอง shift ให้ดู นี่ shift ดีมากเลยนะครับ6 speed เลยนะ อันนี้เรียกว่าขับในเมืองก็ดีขับทางไกลก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้รอบเนี่ยมันสามารถ change ได้ถึง 6 เกียร์เลยนะ คือขับทางไกลยาวๆ ใช้เกียร์ 6 ได้สะดวกสบายมาก และประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยมีเกียร์แบบปรับโหมดให้ด้วยอีก 2 โหมดนะ เป็น manual ก็จริงแต่มีโหมดการขับขี่ให้ถึงเพิ่มเติมอีก 2 โหมดคือ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้อีกต่างหากนะครับ อันนี้ถ้าต้องการเร่งแซงกด Power Mode ได้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับ เบรกมือแบบ manual นะครับ แล้วก็ที่วางของอันนี้ตรงที่เท้าแขนนะ ข้างในเนี่ยก็ยังมีเป็นเรียกว่าปลั๊กเสียบ มีเป็นปลั๊กเสียบให้เลยนะ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ อันนี้เจ๋งมากจัดเต็มเลยสำหรับตัว 4 ประตูตัวนี้นะครับ ส่วนพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านสวยงามแบบนี้นะ ตัว G เนี่ยจะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบที่มี multifunction 2 ด้านให้อย่างนี้เลยนะครับก็เรียกว่าจัดเต็มมานะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มใช้ควบคุมวิทยุนะครับ เครื่องเสียงต่างๆนะครับ มี voice control ส่วนด้านขวานี่จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมจอ Information Display อย่างนี้นะครับ เข็มทิศก็มีมาให้นะ มีฟีเจอร์ต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ใช้ควบคุมวิทยุได้นะครับ แล้วก็มีระบบเตือนเวลารถมีปัญหานะ ดูอัตราการกินน้ำมันนะ การบริโภคน้ำมันนะครับ ต่อลิตรน้ำมันคงเหลือมีเท่าไหร่ อันนี้สามารถดูได้หมดเลย อันนี้ฟีเจอร์ต่างๆ มีเยอะมากนะครับ ด้านขวาเนี่ยใช้เป็นปุ่มในการควบคุม Information Display ตัวนี้ได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ประมาณนี้นะ ผมว่าความสะดวกสบายเนี่ยเขาจัดมาเต็มนะเนี่ยผมนั่งก็นั่งสบายนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังว่าด้านหลังเป็นยังไงกันบ้าง ด้านหลังเนี่ยนะครับนี่ ขึ้นมาก่อนเลยเนี่ยเบาะสภาพดีมากนะเนี่ยบอกให้ดูเบาะสภาพดีมาก ภายในก็โทนสีดำดูสวยนะ ผมว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะข้างนอกเขาเป็นสีแดง ข้างในเป็นสีดำเนี่ยมันดูแหมมันสวยกิ๊บตัดกันได้ดีมากเลย ด้านในเนี่ยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยมีช่องแอร์ให้ด้วยนะ2ตำแหน่งนะสำหรับคนนั่งหลังเอาใจคนนั่งหลัง เบาะหลังนี่ก็จะมี hook นะครับใช้ในการเกี่ยวของเนี่ยมีทั้ง2ด้านเลย อันนี้ค่อนข้างครบนะครับ ส่วนความสะดวกสบายไม่ต้องห่วงเนี่ย ผมให้ดูนะเมื่อกี้ตำแหน่งที่ผมนั่งนะ legroom เหลือ headroom สบายๆนะ กระบะ4ประตูก็จริงแต่ legroom headroom อย่างกับนั่งรถ PPV เลยใหญ่ๆนะครับ ส่วนที่เท้าแขนเดินทางไกลก็สะดวกสบายนะ มีที่เท้าแขนให้นั่งสบาย ที่วางแก้วให้อีก 2ตำแหน่ง พร้อมกับที่วางแก้วด้านข้างให้อีก ที่บานประตูอีกให้อีกข้างละตำแหน่งนะครับ เป็น 4ตำแหน่งเลย อันนี้เจ๋งดีนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างจัดมาครบถ้วนนะ และที่สำคัญนะครับที่ผมชอบแนะนำก็คือ 4 ประตูเนี่ยจุดขายเขาคือนี่ครับพับเบาะขึ้นมาแบบ 60-40 ได้ เก็บของเพิ่มเติมได้แล้วกันนะ นอกจากที่จะเก็บด้านกระบะท้ายแล้วครับ ด้านในก็สามารถเก็บของได้ถ้ากลัวเปียกนะ อันนี้ดีมากนะครับ เอาละสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่านะ เครื่องยนต์เนี่ยมีจุดขายของเขาเหมือนกัน เพราะเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมนะ ใช้ในทั้ง Revo แล้วก็ Fortuner ด้วยนะ เป็นเครื่องรหัส 2GD นะ ยอดนิยมเลยเป็นเครื่อง 2,400 ซีซี 150 ม้า แรงบิดไม่ต้องพูดถึงนะ 300 กว่านิวตันนะ อันนี้เหลือๆ สบายๆ เลย เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Common Rail ด้วยนะ ใช้พ่วงกับเทอร์โบแปรผันนะครับ ประหยัดน้ำมันนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเป็น Common Rail นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอัตราเร่งดีมาก เพราะรถไซส์นี้เนี่ยต้องบอกได้เลย น้ำหนักมันเบากว่า PPV อยู่แล้วนะฮะ รถกระบะ4ประตูเนี่ย อันนี้เครื่องตัวนี้บรรจุใน Fortuner ด้วยก็ยังขับได้สบายๆ 4 ประตูยิ่งเหลือๆเลยนะครับก็ maintenance ง่ายนะ ศูนย์บริการโตโยต้ามีอยู่ทั่วประเทศราคาถูกด้วยนะ เพราะเป็นเครื่องยอดนิยมนะ ใช้ร่วมกับหลายรุ่นนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะ แล้วเรามาดูเรื่องโครงสร้างกันนะ นี่ดูดิน็อตเนิร์ดเนี่ยไม่มีรอยขันเลยนะครับ นี่ซีลเซลเนี่ยดีเลยนะ ยังนิ่มอยู่เลยนะ จิกเนี่ยเป็นรอยเลย รถ เรียกว่าโครงสร้างเดิมดีสวยงามมากเลยนะครับ ตัวคานไม่ต้องห่วงนะ ตัวคานเนี่ยคานเดิมนะ สวยงามนะ สีเสริมเม็ดสีดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวรอย spot จุด spot ต่างๆเนี่ยเดิมทั้งคัน เอางี้ดีกว่ารถสวยกริบเลยนะประวัติดี รีบมาคันนี้ผมบอกเลยนะ ไม่รอนานแน่นอนสีนี้ด้วยนะครับ หายากมาก เดี๋ยวไปดูราคากัน ราคาตัวนี้ก็สุดคุ้มนะครับ เพราะราคาตัวนี้เนี่ยจริงๆรถมันหายากนะ สีนี้สภาพนี้นะ ออกห้างเนี่ย 919,000 บาทนะ ปี 2018 เราไม่ขายแน่นอน เราขายอยู่ที่เท่าไหร่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็แสดงว่า save ไปแล้ว 200,000 กว่าเลย save ไปแล้ว 220,000 คุ้มนะ ผมบอกให้เลยคุ้มนะ สภาพแบบนี้เนี่ยใช้กันยาวๆเลยที่สำคัญนะครับ ตอนนี้รถกระบะ 4 ประตูนะ ของที่ Exclusive Motor ทุกคันนะครับ ผมบอกให้เลยทุกคันนะ ในช่วงตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆรีบเข้ามาจับจองเลย เพราะว่าเรามีช่วยคุณลูกค้านะครับ ผ่อนให้ 6 เดือนเต็มเลยนะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการเนี่ยเราจัดการให้ได้เลย นี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ รีบเข้ามาจับจอง เพราะตอนนี้กระบะ 4 ประตูเนี่ยจองกันเพียบเลย เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้ว แล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาวันเดียวรีบเข้ามาเลยนะครับ รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับที่ Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ